เราได้เห็นแล้วว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเนี่ยสามารถให้ประเทศชาติของเราเนี่ยอยู่รอดได้ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยทางพวกผมเนี่ยเป็นทหาร แล้วก็สามารถที่จะนำองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ย ไปถ่ายทอดสู่ประชาชนทำให้ประชาชนเนี่ย สามารถที่จะดำเนิน ชีวิตอย่างมีคุณภาพ แล้วก็ด้วยเศรษฐกิจที่พอเพียงเนี่ยตามแนวพระราชดำริเนี่ยผมเชื่อว่ามีประโยชน์อย่างมาก แล้วก็ทำให้ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็ ทำให้สังคมของเราเนี่ยน่าอยู่มากขึ้น
นะครับเด็กเนี่ยถือว่าเป็นเยาวชนเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะครับซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยเรามีทั้งโครงการคุณธรรมนะครับทั้งโครงการของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้วดังนั้นเราเล็งว่าเด็กของเราเนี่ยต่อไปอนาคตเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญของจังหวัดและของประเทศชาติต่อไป
ผู้ที่เข้ารับการอบรมที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร พูดถึงการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และความสำคัญในปัจจุบันของทฤษฎีนี้ สื่อให้เห็นถึงความสำเร็จของศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ ที่ก่อตั้งโดยพี่ประดิษฐ์ พรสิริชัยพัฒนา โดยเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยความตั้งใจที่จะให้ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ เป็นแหล่งเรียนรู้แก่ชุมชน และฝึกอบรมเกษตรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อการผลิตอาหารที่ปลอดภัย และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม เนื่องจากเมื่อก่อนพี่ประดิษฐ์เองก็ใช้สารเคมีมาตลอด แต่ก็ต้องประสบกับปัญหาต้นทุนที่สูงขึ้น ปัญหาสุขภาพที่มาพร้อมสารเคมี รวมถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค เลยหันกลับมาทำเกษตรแบบพึ่งพิงธรรมชาติ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ตอนที่ปลูกผัก ส่งโรงแรมร้านอาหารภัตตาคารนะครับคือตลาดเราก็มีอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อก่อนนี้ก็ยังไม่ได้ ใช้ระบบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้ามาประยุกต์ นะครับ ก็ใช้เหมือนกับเกษตรกรทั่วไปที่ยังใช้กันอยู่ปัจจุบัน
ก็คือใช้สารเคมีเป็นหลักถูกไหม
เมื่อก่อนใช้นะครับเดี๋ยวนี้เลิกแล้วฮะประมาณห้าปีมาแล้ว
มันมันประสบปัญหาอะไรครับในตอนนั้นถึงกลับมาใช้ ธรรมชาติเหมือนเดิมที่ไม่ใช้สารเคมี
ปัญหาเหรอฮะก็คือว่าหนึ่งเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับคนที่ทำคนที่ผลิตแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ผู้บริโภคเนี่ย สำคัญที่สุดเลย นะครับต้องรับตรงนี้ไป เราก็เราก็คิดแล้วเนี่ย คือแนวทางนี้คง ไม่ใช่แล้ว นะครับมันควรจะเลิกได้แล้ว
ภายในศูนย์แห่งนี้ยังมีการสาธิตการทำปุ๋ยชีวภาพจากสารจุลินทรีย์ อี เอ็ม มากมาย ทั้งสารจุลินทรีย์แห้ง โดยการนำจุลินทรีย์ อี เอ็ม กากน้ำตาล น้ำสะอาด ผสมไว้ในถังน้ำ แล้วนำรำละเอียดผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน นำแกลบดิบใส่ลงในน้ำที่ขยายจุลินทรีย์ อี เอ็ม จุ่มให้เปียกแล้วบีบพอหมาดๆ นำมาคลุกกับส่วนผสมที่เตรียมไว้แล้วข้างต้นให้เข้ากัน ความชื้นประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือกำแล้วไม่มีหยดน้ำจากง่ามมือ จากนั้นก็สามารถนำไปใช้กับพืชผักได้ และที่นี่ยังมีการสอนทำ อี เอ็ม บอล เพื่อไว้ใช้ในการรดน้ำต้นไม้ พืชผัก และบำบัดน้ำเสีย ที่เป็นปัญหาและพบมากในจังหวัดสมุทรสาคร เนื่องจากเป็นจังหวัดอุตสาหกรรม การฝึกอบรมของที่นี่มุ่งเน้นให้เข้าใจเรื่องความพอเพียงเป็นหลัก โดยมีการสาธิตจากสื่อต่างๆมากมาย ทั้งแปลงปลูกผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงสัตว์ และการทำประโยชน์จากสิ่งเหลือใช้จากของเหล่านี้ เพื่อที่ผู้ฝึกอบรมจะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
เศรษฐกิจพอเพียงปกติแล้วถ้านึกไปแล้วนะครับคืออาจจะนึกไปถึงว่าปลูกข้าวกินเองทำนา เท่านั้นหรือเปล่าคือจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงจะมีสามระดับนะระดับแรกก็คือระดับพึ่งพาตัวเองระดับประสบปัญหาในชีวิตทางออกตรงนี้ก็มีนะครับความพอเพียงความพอดี ซึ่งก่อนหน้าเราจะหลงทางไปหรืออะไรเนี่ยเราก็กลับมา ใช้ชีวิต อันนี้ก็คือให้ตัวเองยืนได้ก่อนนะครับตามปรัชญา ค่อยๆทำ แล้วก็ต้องขยันอดทน มุมานะทำจริง นะครับจับจริง แล้วคุณจะเห็น เห็นจริงๆว่าอ๋ออันเนี้ย มันคือเศรษฐกิจพอเพียงที่ ชัดเจน
ประดิษฐ์พรสิริชัยพัฒนา เกษตรกรผู้ที่ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรธรรมชาติ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อช่วยให้เกษตรกรลดการใช้สารเคมี ลดต้นทุนการผลิต ได้อาหารที่ปลอดภัยเพื่อสุขภาพ และสามารถบำบัดฟื้นฟูแหล่งน้ำ รวมทั้งสภาพแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้น